ขอนอบน้อมแด่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ไกลจากกิเลส พระองค์นั้นด้วยเสียงเกล้า กวางขอถวายแก้วเสียงเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา และสังฆบูชาค่ะ กัลยาณมิตรทุกท่านคะสำหรับเรื่องโลกธรรมแปดนะคะ เราทุกคนในโลกนี้ย่อมหลีกหนีไปไม่พ้น ทุกคนในโลก ย่อมพานพบอย่างแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะมีฐานะใหญ่โต มีความสำเร็จทางหน้าที่การงานนะคะ เราเนี่ยควรจะนำอีกด้านหนึ่งคือความเสียใจอะมาเป็นกระสายยานะคะ เพราะว่าโลกธรรมแปดคือสภาพที่ทุกคนจะต้องพบเจอค่ะ และโลกธรรมแปดนะคะ ซึ่งที่นำมาแบ่งปันกับกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ คือธรรมเทศนาของหลวงพ่อพุธฐานิโยค่ะ หนึ่ง ว่าด้วยโลกธรรมแปดนะคะ คือลาภค่ะ เมื่อมีลาภนะคะ คนเราก็ฟูใจ เพลิดเพลินจนขาดสติปัญญาค่ะ เราจะต้องไม่ขาดสตินะคะ และหมั่นพิจารณาว่าลาภเนี่ยมันไม่เที่ยง วันหนึ่งก็ต้องจากเราไปค่ะ สองยศค่ะ เมื่อคนเรามียศมีตำแหน่งนะคะ ก็ย่อมจะเหลิง เราจะต้องมีสติพิจารณาว่าที่เขาให้ตำแหน่งเรามาเนี่ย เพราะเขาคิดว่าเราได้ประโยชน์ แล้ววันหนึ่งเนี่ย ถ้าเราหมดประโยชน์ เขาก็จะปลดเราออกค่ะ สาม สรรเสริญค่ะ คนเรานะคะ มักบ้ายอ เมื่อมีคนยอเนี่ย เราก็มักจะเหลิงหลงตัวเอง คิดเข้าข้างตัวเอง เราต้องตั้งสติพิจารณาว่าที่เขายกย่องสรรเสริญเราวันนี้ เพราะเขาได้รับประโยชน์จากเรานะคะ และถ้าวันหนึ่งเราไม่มีประโยชน์จากเขา เขาก็เลิกสรรเสริญเราค่ะ สี่นะคะ สุขค่ะ ในยามมีสุข คนเราจะประมาทในยามมีสุขนะคะ เราจะต้องใช้สติปัญญาพิจารณาให้ถ่องแท้ว่าวันหนึ่งข้างหน้าความสุขที่เราได้รับนะคะ จะอาจจะกลายเป็นความทุกข์ได้เมื่อปัจจัยความสุขหมดไปค่ะ และในอีกด้านหนึ่งนะคะ ห้า เสื่อมลาภ เมื่อเมื่อขัดสนคนเรามักจะโทษโชควาสนา แต่เราจะต้องพิจารณาให้ถ่องแท้ว่าที่หมดลาภเนี่ย เพราะอะไร เราพิจารณาอย่างถ่องแท้แล้วหรือยัง หกนะคะ เมื่อมียศก็ต้องเสื่อมยศ เมื่อมียศก็จะมีคนนับหน้าถือตา เมื่อเสื่อมยศ เราก็จะ เราก็จะเสียใจ เราต้องเข้าใจว่าเมื่อมียศเขาย่อมยกย่องสรรเสริญนะคะ เมื่อเสื่อมยศเขาย่อมจะไม่ยกย่องสรรเสริญค่ะ และเจ็ดนะคะ นินทา แม้แต่พระพุทธเจ้ายังถูกนินทาไม่มีใครในโลกนี้ไม่ถูกนินทาค่ะการถูกนินทาเป็นโลกธรรมนะคะคนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลกค่ะเมื่อเขานินทาเราได้เขา ก็ถูกนินทาได้เช่นกันค่ะ แปดค่ะทุกข์ ไม่มีทุกคน เป็นสิ่งที่ทุกคนในโลกไม่ต้องการแต่เมื่อความทุกข์วิ่งเข้าหาเรานะคะเราต้องใช้สติปัญญาพิจารณาให้เห็นว่า เหตุปัจจัย เพราะเราทำได้ยังไม่ดีพอจึงมีความทุกข์เกิดขึ้นหรือเปล่านะคะเพราะเรายังไม่เก่งพอจึงมีความทุกข์ตามมา หรือเปล่าเมื่อเรากำจัดต้นตอความทุกข์ได้นะคะความสุขก็จะเกิดขึ้นการพิจารณาโลกธรรมตามความเป็นจริง ย่อมจะสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่จิตใจนะคะเมื่อเกิดความเศร้าความผิดหวัง ย่อมจะ ย่อมจะทำให้จิตใจห่อเหี่ยวนะคะ แต่เราเนี่ยสามารถตั้งจิตให้มีความสุขชีวิตไม่ห่อเหี่ยวได้นะคะ ให้เรายึดตามความเป็นจริงเป็นปัจจัยเยียวยานะคะ และวางเฉยต่อสิ่งต่างๆค่ะ เราก็จะผ่านชีวิตเราผ่าขึ้นมรสุมต่างๆได้ค่ะและสำหรับโลกธรรมแปดนะคะความหมายของโลกธรรมแปดหมายถึงธรรมดาของโลกค่ะ เรื่องของโลกธรรมชาติของโลกที่ครอบงำสัตว์โลกและสัตว์โลกนะคะต้องเป็นไปตามธรรมดามีแปดประการค่ะอันประกอบด้วยส่วนแรกนะคะคือโลกธรรมฝ่ายอิทธารมณ์คือความพอใจของมนุษย์ เป็นที่รักเป็นที่ปรารถนาค่ะ ก็ได้แก่ ลาภ ยศสรรเสริญและสุขค่ะและโลกธรรมอีกฝั่งหนึ่งนะคะคืออนิถารมณ์ค่ะคือความไม่พอใจของมนุษย์ไม่เป็นที่ปรารถนาค่ะคือ เสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาว่าร้ายและความทุกข์ค่ะสรุปความหมายของโลกธรรมแปดนะคะคือทุกอย่างในโลกนี้ไม่มีอะไรเที่ยงไม่มีอะไรแน่นอนค่ะไม่มีอะไรเป็นของเราจริงไม่มีใครในโลกพบแต่ความสุข ตลอดชีวิตจะต้องพบกับอีกด้านหนึ่งคือความผิดหวังอยู่เสมอผู้มีปัญญาได้รับการศึกษาอบรมอยู่เสมอนะคะ ก็จะเข้าใจ ว่ามีนินทาก็ย่อมมีสรรเสริญมีลาภย่อมเสื่อมลาภมีสุขก็ต้องมีทุกข์มียศก็ย่อมเสื่อมยศหากเราหวังอะไรเกินเหตุนะคะเมื่อเวลาเราผิดหวังไม่สมหวังให้ทำใจว่านั่นคือโลกธรรมแปดมีได้ก็ต้องเสื่อมได้เป็นของธรรมดาในโลกนี้ค่ะไม่ว่าสัตว์หรือบุคคลใดก็ย่อมหนีสิ่งเหล่านี้ไปไม่พ้นเมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์นะคะก็ย่อมหนีสิ่งเหล่านี้ไปไม่พ้นอย่างแน่นอนค่ะ และเมื่อไม่สมปรารถนาที่ตัวเองคิดไว้นะคะจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจลำพึงลำพันกับตัวเองว่าทำไมถึงเกิดความทุกข์ อยู่ในโลกใบนี้มากมายนักนะคะเราจะได้ไม่ต้องเป็นทุกข์มากค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอกราบอนุโมทนาสาธุในพระธรรมเทศนาของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ขออนุโมทนาสาธุในคุณแห่งพระธรรม คุณแห่งพระอริยสงฆ์ขอคุณงามความดีและธรรมะจงบังเกิดแก่จิตใจของกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปค่ะสำหรับวันนี้ธรรมะสวัสดีค่ะ